สวัสดีครับผม BankLT ครับ วันนี้เดี๋ยวจะมาแนะนำนะครับ วิธีการทำโยเกิร์ตกินเองนะครับ ก็เป็นวิธีง่ายๆนะครับโดยใช้นมจืดครับ นมจืด ใช้นมจืดยี่ห้อไหนก็ได้นะครับแต่ว่าขอให้เป็นรสจืดนะครับ แล้วก็โยเกิร์ตครับ โยเกิร์ตแค่1ถ้วยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะเอานมเนี่ย ไปต้มนะครับ ก็มี ภาชนะที่เดี๋ยวเอาไปต้มนะครับ แล้วก็ช้อนนะครับ แล้วก็ อันนี้เป็นภาชนะที่จะเอาใส่โยเกิร์ตนะครับ ก็แค่นี้ครับ ง่ายๆนะครับเดี๋ยวเราจะมาทำโยเกิร์ตกินกัน ข้อดีในการทำโยเกิร์ตกินเองนะครับก็คือ เนี่ยเรา ซื้อของมาแค่นี้นะครับ แล้วก็เราสามารถเพิ่มปริมาณโยเกิร์ต ได้นะครับ ทำกินเองแล้วก็ มันไม่หวานด้วยนะครับโยเกิร์ตในท้องตลาดเนี่ยส่วนมากเขาจะใส่น้ำตาลเพื่อที่จะให้ กินง่ายนะครับ แต่ว่าเราทำเองเนี่ย ก็ จะได้ลดส่วนนี้นะครับ ก็คือสำหรับคนที่รักสุขภาพแล้วก็ไม่อยากกินหวานนะครับก็เนี่ยแหละครับเดี๋ยวทำเองนะครับเดี๋ยวจะทำให้ชมกันนะครับง่ายๆ ทำเองได้ครับทุกคนทำได้นะครับ ก็ก่อนอื่น นะครับอันดับแรกผมก็เทนมเลยครับ เทนมใส่ลงไปในภาชนะนะครับ เปิดนมเลย ก็เทลงไปเลยครับ เดี๋ยวนมทั้งหมดนี้แหละครับเราจะเอามาทำเป็นโยเกิร์ตเดี๋ยวมันจะกลายเป็นโยเกิร์ตนะครับนมนี้ผมเพิ่งเอาออกมาจากตู้เย็นเลยนะครับ นมรสจืด เทลงไปเลย ไม่ต้องเทหมดนะครับเหลือไว้สักแค่นี้นะครับ เดี๋ยวเราจะเอานมเนี่ยไปต้มกันแต่ว่า เราจะมีการควบคุมอุณหภูมินิดหน่อยนะครับ เราที่ผมเหลือไว้เนี่ยเดี๋ยวจะเอาไว้ ตอนควบคุมอุณหภูมินะครับ อยากจะให้มัน ไม่ร้อนมากจนเกินไปนะครับ เดี๋ยวเอานมไปต้มกันเลยนะครับ นะครับเดี๋ยวผมจะมาตั้งไฟนะครับตั้งไฟนี่คือนมนะครับนี่คือนมเมื่อกี้ที่เทลงไปนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะมาตั้งไฟให้นมร้อนนะครับ เปิดเตาแก๊สเลย ก็ใช้ไฟไม่ต้องแรงมากครับไฟ อ่อนๆ ปิดฝารอให้ร้อนสักแป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวขอแนะนำเพิ่มเติมนิดนึงนะครับโยเกิร์ตที่ เราจะเอามาใช้นะครับต้องเป็น โยเกิร์ตรสชาติ ธรรมชาตินะครับไม่ควรที่จะใช้ รสที่มันมี แยมผลไม้หรือรส อะไรอย่างนี้นะครับเอาเป็นรสธรรมชาติเลยนะครับจืดๆนะครับ คือโยเกิร์ตส่วนนี้เดี๋ยวเราจะเอามาเป็นหัวเชื้อนะครับ เพื่อ ที่จะ ขยายนะครับขยายเอาให้มันเพิ่มขึ้นนะครับ จะได้กินได้เยอะขึ้นนะครับ ก็เป็นโยเกิร์ตสดๆธรรมชาติที่เราทำเองนะครับที่บ้านใครๆก็ทำได้ครับง่ายๆนะครับ เดี๋ยวรอให้ นมมันร้อนสักแป๊บหนึ่งนะครับ เอานะครับ หลังจากที่เรา ต้มนมนะครับ ไปสักพักหนึ่งนะครับ เราก็ ลองดูซิมันความร้อนได้หรือยังนะครับ ก็ ทดลองง่ายๆฮะ เอานิ้วเราเนี่ยนะครับ จุ่มลง ไปที่นมนะครับ โอ้ยร้อนละ ร้อนนะครับ ร้อนไปนะ เดี๋ยวผมปิดแก๊สก่อน ร้อนนะครับ ร้อน นิ้วเราทนไม่ได้นะครับ สูตรของมันก็คือลองเอานิ้วจุ่มในนมนะครับ แล้วก็ ให้พอมันอุ่นๆ ให้มือเราทนได้นะครับ นี่มันร้อนเกินไปนะ ผมจุ่มแล้วมัน ทนไม่ไหว นะครับ วิธีการควบคุมอุณหภูมินะครับ ก็คือเอานมเมื่อกี้นะครับ นมที่ผมเหลือเอาไว้สักนิดนึงที่ยังเย็นๆอยู่ที่เพิ่งเอาออกมาจากตู้เย็นนะครับ ใส่ลงไปเลย เพื่อจะให้ มัน คลายความร้อนหน่อยนะครับ อ้าวแล้วลอง จุ่มนิ้วไปดูสิ โอ้ก็ยังร้อนอยู่นะครับ ร้อนอยู่ ใส่ไปอีกนะครับ นมที่ผมใช้เนี่ยเป็นนมจืดแล้วก็ ขนาด 830 มิลลิลิตรนะครับ นมจืดเลย ไม่ควรที่จะใช้รสหวานนะครับ พอได้นะครับ พอทนได้แต่ว่าก็ยังร้อนอยู่นะครับ ต้องรอสักพักหนึ่งนะครับ ก็เราไม่ควรที่จะ ใช้ อุณหภูมิเยอะมากนะครับ สำหรับ การต้มนมเนี่ย เพราะว่าเดี๋ยวเราจะใส่โยเกิร์ตลงไปนะครับ ถ้ามันร้อนมากเนี่ยจุลินทรีย์ในโยเกิร์ตมันจะตายหมดนะครับ เกือบได้แล้วเดี๋ยวต้องรออีกสักแป๊บหนึ่งนะครับ รอให้มันอุ่นๆกว่านี้สักนิดนึง เอาละครับ ตอนนี้ ผมว่านมนี่มันอุ่นใช้ได้แล้วครับ อยู่ในอุณหภูมิที่โอเคแล้ว ทีนี้เราก็เอาโยเกิร์ตนะครับ ที่เรา ซื้อมาเป็นหัวเชื้อนะครับ ชึบ นี่แกะเลย โยเกิร์ตรสจืด ครับ เราก็ตักมานะครับประมาณ 2 ช้อน ปึ๊บ ประมาณ 2 ช้อนโต๊ะนะครับ 2 ช้อนโต๊ะพูนๆ นะครับ ใส่ไปอีกนิดนึง ประมาณนี้ ขออีกนิดนึง แค่นี้เองนะครับที่เหลือนี้เดี๋ยวเราก็ กินเองนะครับที่เหลือในถ้วยนี้นะครับ ทีนี้เราก็คนให้เข้ากัน ง่ายๆนะครับ เนี่ย คือ ให้มัน พอมีเชื้อนะครับ พอมีเชื้อจุลินทรีย์ในโยเกิร์ตแล้วเดี๋ยวเราก็จะไป ให้นมเนี่ยทั้งหมดเนี่ยมันกลายเป็นโยเกิร์ตนะครับ ก็เก็บไว้กินได้หลายวันครับ เป็นโยเกิร์ตรสธรรมชาติ ที่ไม่หวานด้วยนะครับ ดีต่อสุขภาพ เดี๋ยวขอดูอุณหภูมิหน่อย โอเคน่าจะได้แล้ว ยังพอได้อยู่ ทีนี้เราก็เอานมที่เราต้มไว้เมื่อกี้นะครับเทลงไปเลยในขวดแก้วที่เราเตรียมมาไว้นะครับ ชู โอ้ย เกือบล้นเลยแต่ว่ามันก็พอดี นะครับ ผมเตรียมมาพอดีฮะ ภาชนะที่ใส่ นมเนี่ยนะครับก็ผมแนะนำว่า ให้เป็นแก้วนะครับมันทนความร้อนได้ คนอีกนิดนึง ทนความร้อนได้พอประมาณ นะครับ โอเค ได้ละ นี่ก็ปิดฝา ชึบ แล้วเดี๋ยวจะเอาไปเก็บไว้นะครับ เอาละครับมาถึงขั้นตอนสุดท้ายแล้วนะครับ ขั้นตอนสุดท้ายก็คือนี่ครับกล่องโฟมนะครับนี่เป็นกล่องโฟม แล้วก็ผมเอา ผ้านวมนะครับพวกผ้าห่มอะไรเนี่ยมาไว้ ในกล่องโฟมนะครับนี่คือกล่องโฟม นะครับกล่องโฟมใส่น้ำแข็งนี่แหละ แล้วก็เราเอา นมนะครับนี่ นมที่เราใส่โยเกิร์ตไป2ช้อนเมื่อกี้เอาใส่ไปในลังนี่เลย นะครับ ยังไม่พอครับเดี๋ยวต้องให้มันอยู่อุ่นๆนะครับก็เอาผ้านวมนี่แหละ ปึ๊บ ใส่อัดไว้แบบนี้เลย นะครับ ใส่ไปเลย อัดไว้เลยให้จุลินทรีย์มันเติบโตนะครับ ให้มันอยู่อุ่นๆเขาชอบอยู่อุ่นๆนะครับจุลินทรีย์ แล้วก็ปิดฝานะครับ แค่นี้ครับ เสร็จแล้ว นะครับ เดี๋ยวจะทิ้งไว้อย่างนี้นะครับ ทิ้งไว้แบบนี้เลย ทิ้งไว้ใช้เวลา 12 ชั่วโมงนะครับ แล้วก็ค่อยเปิด แล้วเราก็จะได้โยเกิร์ตกินกันนะครับ เดี๋ยวค่อยมาดูกันนะครับ เมื่อครบ 12 ชั่วโมงแล้วว่าผลงานจะออกมายังไงนะครับ ระหว่างนี้นี่คือห้ามไปยุ่งเลยนะครับ ห้ามไปยุ่งเด็ดขาดเลย ห้ามไปเปิดดูว่ามันเป็นหรือยังอะไรอย่างเงี้ย ห้ามเลยนะครับ ก็ทิ้งเอาไว้แบบนี้นะครับ แล้วค่อยมาเปิดดูทีเดียว เมื่อครบ 12 ชั่วโมงแล้วนะครับ ต้องใจเย็นๆนะครับ เดี๋ยวค่อยมาดูกันนะครับ เอาละครับ หลังจากผ่าน 12 ชั่วโมงนะครับ 12 ชั่วโมงผ่านไป เดี๋ยวเราจะมาเปิดกันดูนะครับ ว่า ข้างในเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับ มาดูผลงาน โยเกิร์ตกัน ครับ โยเกิร์ตเราอยู่ตรงนั้นครับ เดี๋ยวมาดูกัน ว่ามันเป็นอย่างไรบ้าง ชึบ นี่ครับ ได้แล้วครับ นี่นะครับ โยเกิร์ต ที่เราทำกันเมื่อคืน ชึบ เป็นสมบูรณ์ครับ นี่ฮะ จะเป็นวุ้นๆแบบนี้ครับ หอมเลยครับ หอมเลยครับ เดี๋ยวชิมฮะ นี่ครับ ชิมเลย ผมชิมเลยนะครับ นี่ตักออกมามันจะเป็นอย่างนี้ฮะ รสชาติธรรมชาติมากครับ อร่อยครับ นี่แหละครับโยเกิร์ต คือที่เราทำเองเนี่ย รสมันจะ จืดนะครับ มันจะออกเปรี้ยวๆหน่อยนะครับ เปรี้ยวนี่ไม่ได้บูดนะฮะเป็นธรรมชาติของโยเกิร์ต อร่อยครับ ยิ่งกินยิ่งมันนะ แต่ถ้าใคร กินลำบากนะกินยากก็แนะนำให้ใส่น้ำผึ้งนะครับ ใส่น้ำผึ้งหรือน้ำเชื่อมหรือว่าแยมอะไรเงี้ย ใส่ลงไปแล้ว รสชาติมันจะกินง่ายขึ้นนะครับ สำหรับคนที่ ไม่ค่อยชอบรสชาติโยเกิร์ตธรรมชาตินะ แต่ว่าผมไม่แนะนำให้ใส่ น้ำผึ้งไปเลยนะครับในเนี้ย ไม่แนะนำนะ ต้องตักออกมาก่อนแล้วก็ค่อยเอามาปนข้างนอกนะครับ เพราะว่าถ้าเราใส่หวาน ไปในโยเกิร์ตเนี่ย มันจะบูดเร็วนะครับ ก็เก็บเอาไว้แบบนี้เดี๋ยวผมก็เก็บไว้ในตู้เย็นนะครับ ก็ โยเกิร์ตอันนี้เนี่ย จะเก็บได้ ประมาณ 7 วันนะครับ เป็นโยเกิร์ตสดที่เราทำเองนะครับ จากธรรมชาติ ก็นี่แหละครับ ก็ได้ปริมาณนี้ฮะนี่นมที่ผมซื้อมา 830 มิลลิลิตรนะ ก็ถูกกว่าไปซื้อโยเกิร์ตเป็นถ้วยๆแน่นอนครับ เนี่ยครับ 830 มิลลิลิตรก็ ผมซื้อมา 42 บาทนะ เนี่ย กินได้เยอะมากเลยโยเกิร์ต นะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้นะครับ เพื่อนๆจะลองไปทำกินกันดูที่บ้านนะครับ ง่ายๆ แล้วก็ได้สุขภาพด้วยนะครับ วันนี้ BankLT ครับ ลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ แล้วก็กด like กด Subscribe ด้วยนะครับ สวัสดีครับ